ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณน้องช่องพ่อช่องพี่เองด้วยนะคะ คิดถึงค่ะ
ครับผมเช่นกันครับ FC ก็คิดถึงอาจารย์เด้อ
อ้าววันนี้เอาเลขเด่นเนาะ
คิดถึงมากๆเลย วันนี้เอาเลขเกิดเลขเด่นนะครับ
ใช
จะได้ไปหา
่เอาไป จับจองลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะฮะ
ครับผม
เราก็ไม่ต้องพูดมากทำเพลงจวดเลยค่ะ
ครับผมครับ
พร้อมหรือยังคะคุณพี่คะ
ครับผมพร้อมแล้วครับ
บนนะคะ
บน
วิ่งบนนะคะ8ค่ะ
บนเด่น8นะครับ
ค่ะ เม็ดเดียวเลยนะคะ เม็ดเดียวแขนเพราะเราก็เนาะเราเผื่อเลขผู้วางแนวทางวันนี้ผู้ก็ขอให้เลขของผู้แตกผู้ก็ต้องการสร้าง มุงหลังคา แล้วก็เทพื้นให้แม่ตะเคียนวัดท่าช้างนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาได้เห็นเลขของผู้ก็เนาะชอบก็จัดเลยนะคะ
ครับผม ครับ
พร้อมหรือยังคะ
ครับผมพร้อมครับ
เม็ดเดียวเลยนะคะ318ค่ะ
318เม็ดเดียว
ค่ะ ตัดเลยค่ะ18
ตัด18
83ค่ะ
18แล้วก็83
ค่ะ13ไม่ตัดให้นะคะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่จะตัดก็เล่นก็ตัดได้นะคะแต่ผู้ไม่ตัดให้นะคะ13มันค่อนข้างจะออกยากนะคะ
มันจะมายากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเลข13ค่อนข้างจะยาก
ครับแต่ถ้า FC ท่านไหนคิดว่ามันไม่เต็มสูตรก็ใส่ไปก็ได้นะครับ
นะคะ ใส่ไปก็ได้เลยค่ะแต่ผู้จะไม่วางให้นะคะ
ครับผม ครับผมก็มีอยู่2หาง ไปกลับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าไปกลับเราก็เขียนไปกลับแล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าเลขเราเม็ดเดียวอยู่แล้วนะคะ
ให้เม็ดเดียวไปกลับบน
ฮะบนค่ะ83 18เม็ดเดียวแคน
318
ใช่ค่ะ318นะคะ
ครับเม็ดเดียว 318
ถ้า ใช่ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณน้องเนาะได้เห็นเลขถ้าชอบเลขโดนใจก็ จัดเลยค่ะนะคะเพราะว่าเลขชุดนี้คือเลข เรา ต้องการสร้างนะคะสร้างหลังคามุงหลังคาให้แม่ตะเคียนนะอย่าให้แม่เขานอนตากแดดตากลมเราก็เนาะ
ครับ
ผู้ก็อยากจะวางแนวทางให้เลขของผู้ก็โดนจิตโดนใจแม่ตะเคียนก็คงจะโดนจิตโดนใจให้เลขผู้แตกแหละเงินเทวดานะคะเพราะเราจิตใจเนาะ
ก็สาธุขอให้แตกเด้ อ
เราจะได้ช่วยกันสร้างนะคะ
ถ้าเรามีบุญ
ให้แม่
ถ้าเรามีบุญจะได้สร้างจริงๆให้แม่เสร็จจริงๆก็คงจะแตก3ตัวอาจารย์ครับ
ก็ขอใช่ผู้ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณน้องเขาจะได้เนาะช่วยกันนะคะ
ให้ FC โชคดี ครับผม
เงินต่อเงินนะคะเอาไปข้างล่างเลยนะคะ
ข้างล่าง
วิ่งล่างนะคะ2 กับ 0นะคะ
วิ่งล่าง2กับ0
ใช่ค่ะ
2กับ0
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนเลยครับผม
จับคู่เลยนะคะ 02
02
06ค่ะ
06
แล้วก็62
62
63ค่ะ
63อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาข้างล่างขึ้น ผมเอาเขียนข้างล่างขึ้นมาก่อน ผมไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรยังไงก็ถูก
ยังไงก็ถูก
ขอให้ถูกอ่ะ
ครับผม <laughs> เดี๋ยว
ขอให้เลขของผู้วันนี้ก็ขอให้แตกกันนะคะใครได้เห็น เลขของผู้เนาะถ้าเลขโดนใจโดนจิตโดนใจ
ครับ
ก็จัดเลยค่ะ
ทำไมผมถึง
ถ้าไม่ชอบ
เอาขึ้นก่อนรู้ไหมอาจารย์ครับ
ว่า
จะได้สะดุดตา FC จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ไงครับผม
ซื้อยังไงขอให้ติด2ไว้นะคะติด2 กันไว้นะคะ
<laughs> ขอให้ติดสองไว้
ใช่ ผู้ก็มั่นใจว่า2กับ0นี้ต้องมาแน่นอนมาให้เห็นแน่นอน
<laughs> ต้องได้เห็นแน่นอน
นะคะ เลขที่ผู้วาง4หางนี้ผู้ก็ขอให้แตก63นี่คือตัวกันนะคะ
อ๋อให้63มาตัวกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่63นี่คือตัวกันนะฮะก็คือ4หางนี่แหละก็กลับกันไว้นิดนึงงวดที่แล้วของผู้ให้90มันออก09ก็กลับกันไว้หน่อยนะคะ
ครับผม
คือ
เดี๋ยวตัวกัน
ผู้จะไม่เขียนกลับให้นะคะเรากินข้าวเราก็ต้องกินกลับนะคะ
ครับ
นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณน้องค่ะ ได้เห็นเลขของผู้ก็เนาะถ้าเลข
63 คือตัวกัน
ถูกใจ เราก็ ลงทุนได้นะคะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
หรือว่า ชอบกระจัด ใช่ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะคะเพราะว่าเลขที่ผู้วางแนวทางเลขนี้ผู้ก็ เลขที่เราต้องการสร้างจริง ผู้ก็หวังว่ากุฏิเราก็เสร็จไปหนึ่งหลังแล้วผู้ก็ขอสักหน่อยขอ
ครับผม
มุงหลังคาให้แม่เขานอนหน่อยเพราะว่าคุณแม่เขานอนตากแดดตากลมมาก็หลายปีแล้วเนาะแม่เขาคงจิตนใจ
ครับ
เฮเลกปูแตกเหมือนกันคงจะไปนั่งรอที่กองฉลากแล้วล่ะ
อือหือ อืม
<laughs> เนาะ
ท่านก็คงไปแล้วแหละแล้วก็ผลักออกมาแล้วผลักให้มาบน ให้ติดสอง
ใช่ ล่างก็ขอให้ติด2เลยนะคะ2กับ0นี่ขอให้ติดไว้นะคะถ้าไม่ชอบเลขที่ผู้จับให้ก็2กับ0นี่ก็
ล่างติดสอง บน ติดแปด
จับได้เลยถ้ามีเลขในดวงใจเลขเด่นๆเลขวิ่งตัวไหนเด่นๆก็มาเสียบกับ2กับ0นี่ได้เลยนะคะถ้าชอบนะคะ
ครับ
ผู้ก็คิดว่าเลขชุดนี้ก็คงจะ เข้าตากรรมการมั้งล่ะค่ะ
ครับผม
โอ้โหเล่นเอาผู้คิดจนปวดหัวเลยอ่ะ เพราะว่าเราเนาะ
<laughs>
หัวใจเราก็อยู่ที่วัดท่าช้างแล้วอะเราก็ต้องการอยากจะสร้างเหมือนกันนะคะ
ก็ ครับ ก็กดดันหน่อยครับอาจารย์กดดันหน่อยว่าถ้าเราจะทำอะไรเราจะสร้างอะไรก็อยากให้
ผู้ก็
FC โชคดี FC จะได้มีทุนไปร่วมสร้างนะครับ ก็กดดันหน่อยนะครับ
ใช่ เงินต่อเงินเงินเทวดานะคะ ทั้งงวดที่ผ่านมาก็เนาะผู้ก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ได้ถูกกันบ้างหรือเปล่าเนาะ09ได้ถูกกันหรือเปล่านะคะ
ครับผม
ได้หมานกันไหมผู้ก็คิดว่าคงจะเป็น
ครับ
เหมือน งวดที่ผ่านมานะคะผู้ก็ขอให้แตกนะคะ
ภาวนาให้แตกครับ
การวางแนวทางเราก็อยากให้เลขของเราแตกอยู่แล้ว
ครับ
เราก็คำนวณ หัวฟูเหมือนกันนะคะ
<laughs> หัวฟูหลายรอบใช่ไหมอาจารย์ครับ
ตั้งแต่หวยออกมานี่โอ้โห ชอบกระจัดขัดกระผ่านนะคะ แบบว่าสูตรคำนวณเนาะ
ครับผม
เราก็อยากให้เลขเราแตกของเราเราก็อยากให้แตกนะคะเหมือนสาวลาว
ครับ อือฮึ
ก็มีเข้ามีหลุดมีแตก ก็ใช้ยาอชมพู่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะหวยลาวนะคะ
ครับ
แต่ FC พูดคิดว่า FC ที่อยู่ในช่อง
อือฮึ
สาวลาวก็มีเข้ามีหลุดมีแตก ก็ใช้ยาอชมพู่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะหวยลาวนะฮะ
ครับ
แต่ FC พูดคิดว่า FC ที่อยู่ในช่อง คุณพี่เฮงนี่ก็คงจะเห็นผลงานหวยลาวผู้เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็เหมือนกันเช่นกันนะคะเหมือนรัฐบาลไทยเราเหมือนกันนะคะผู้คิดว่าเห็นแล้วก็ไปจับจองลอตเตอรี่เลยค่ะ318นะคะ
ว่ามันเป็นอย่างนั้น ครับ
เผื่อปุ๊กถูกรางวัลที่1มาก็อย่าลืมผู้ด้วยนะคะ
คร
อย่าลืมนะคะ
ับผม
ช่วยกันสร้าง สร้าง ราคาให้แม่เขาแล้วก็เทพื้นนะคะช่วยกันหน่อยคนละนิด
ครับผม
คนละเล็กละน้อยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้งบไม่มากไม่ใช่เหรอคะคุณพี่ขา
อ๋อใช้งบประมาณสัก4-5 หมื่นก็คงจะพอนะครับ
มันน้อยกว่ากุฏิวัดเราอีกนะคะก็ช่วยกันนะคะนิดๆหน่อยๆมีมามั่งหรือยังคะ
ครับ อ๋อยังครับยัง
มันน่าจะมีมามั่งแล้วนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคค่ะคุณพี่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณน้องค่ะคุณพ่อค่ะนะเห็น
ครับ ครับผม
เลขของผู้ก็ จัดเลยค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะการวางแนวทางมันก็เนาะเราจะบอกของเรา 100% มันก็ไม่ได้มีเข้ามีหลุดนะคะของคู่กันนะคะแต่ผู้มั่นใจในตัวเลขของผู้เหมือนกันนะคะค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับอาจารย์ผู้เพิ่นกะให้มาแล้วครับสำหรับแนวทางของเพิ่นนะครับล่างนะครับล่างนี่เพิ่นเน้นหนักเลยนะครับเพิ่นว่า2กับ0นะครับ เพิ่นจัดให้ก็มี62 02 06นะครับเพิ่นกัน63นะครับคันบ่เป็น2ก็เป็น3นะครับเด้อ นะครับ สำหรับข้างล่างนะครับบนนะครับบนเพิ่นให้มาหางเดียวนะครับที่แรกเพิ่นว่าสิบ่ให้นะครับเพิ่นก็เลยให้มาเลยบนหางเดียวเด่น8นะครับ318นะครับตัด18กับ83ไปกลับนะครับ พี่น้องหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับเสี่ยงโชคลาภนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับทางช่องก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โชคดีโชคมันกัน